จะให้ลูกรู้ไม่ได้เหรอว่าพ่อทำงานก่อสร้าง
สวัสดีค่ะพ่อ
ว่าไงจ๊ะลูกสาวพ่อ
ทำไมวันนี้พ่อถึงว่างมารับหนูได้ล่ะคะ
อ๋อพอดีพ่อไปทำธุระที่ธนาคารมาลูกก็เลยแวะมารับได้ไงคะ
งั้นพ่อได้เจอกับพ่อของจีต้าไหมล่ะคะ เพราะว่าพ่อของจีต้าเนี่ยทำงานอยู่ที่ธนาคาร ใช่ไหมจีต้า
อืมใช่ อ้าวพ่อมาแล้วสวัสดีค่ะพ่อ วันนี้พ่อได้เจอพ่อของเบลไหมคะ
ธนาคารนะมันมีหลายธนาคารลูก พ่อก็เพิ่งเคยเจอพ่อน้องเบลวันนี้นี่แหละ
ขอโทษทีนะครับ คุณทำงานอยู่ที่ธนาคารไหนล่ะครับ ผมอ่ะเปิดบัญชีไว้ทุกธนาคารเลย แต่ไม่ยักจะคุ้นหน้าคุณเลยนะครับ
ระดับผู้จัดการอย่างผม ต้องไปหาลูกค้าระดับเงินเป็น10 ล้านขึ้นไปเท่านั้นครับ
อ๋อเหรอครับ แต่คุณอย่าลืมนะครับ ว่าต่อให้ลูกค้าจะรวยแค่ไหน ก็ไม่ได้หมายความว่าพนักงานอย่างคุณ จะรวยเหมือนลูกค้านะครับ
รู้ได้ยังไงล่ะครับ คนที่มีจริงๆอ่ะเขาไม่คุยอวดเหมือนคนอื่นหรอกครับ คนที่มีและชอบอวดอ่ะเห็นมีแต่ไอ้พวกเพิ่งรวย เพิ่งได้จับเงินทั้งนั้นแหละครับ
มาลูกกลับบ้านเรา
ไว้เจอกันนะเบล
อย่าลืมคุยกับพ่อเธอเรื่องนั้นด้วยนะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดึกแล้วนะลูกอ่ะดื่มนมที่พ่อเตรียมไว้ให้ก่อน
ขอบคุณค่ะพ่อ
ว่าแต่ว่าวันนี้ ที่เพื่อนของลูกอ่ะบอกให้คุยกับพ่อคุยเรื่องอะไรเหรอ
นี่ค่ะรายละเอียด หนูคุยกับเบลไว้ว่าจะไปเรียนต่อมัธยมที่โรงเรียนนี้ค่ะ
โรงเรียนสอนภาษา โรงเรียนที่นี่เหรอลูก
ใช่ค่ะ เบลบอกว่าพ่อเขาเตรียมจะไปลงทะเบียนไว้ให้แล้ว แต่เบลเขากำลังรอหนูอยู่อะค่ะ หนูอยากไปสมัครพร้อมกับเบล
แต่โรงเรียนเดิมของลูกอ่ะ ก็มีต่อมัธยมไม่ใช่เหรอลูก
ก็ใช่แหละค่ะ แต่โรงเรียนเนี้ยเขาสอนภาษาอังกฤษเป็นหลักเลยนะคะ พ่อก็รู้นี่ว่าหนูชอบภาษาอังกฤษขนาดไหน หนูสอบได้ที่ท็อปของห้องเลยนะ ครูยังบอกเลยว่าความสามารถอย่างหนูเนี่ย ถ้าไปเรียนที่นี่แล้วจะมีโอกาสสอบชิงทุนไปต่างประเทศด้วยนะคะ
พ่อพอจะเข้าใจว่าค่าเทอมทำไมถึงแพงขนาดนี้
แต่ระดับผู้จัดการธนาคารอย่างพ่อแค่นี้ก็สบายมากใช่ไหมคะ เบลยังบอกเลยว่าอย่างพ่อเนี่ยส่งหนูเรียนที่นี่ได้สบายอยู่แล้ว ถ้างั้นพาหนูไปสมัครที่นี่หน่อยค่ะหนูจะได้ไปพร้อมกับเบลเลย
สำหรับลูกสาวคนเดียวของพ่อ พ่อจะทำให้ดีที่สุดเลยครับ
แกจะขอเบิกเงินล่วงหน้าตั้ง50,000แกอำฉันเล่นปะเนี่ย
จริงๆครับซ้อ ผมขอเบิกเงินล่วงหน้าก่อนได้ไหมครับ
แกจะเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นไหนบอกฉันมาดิ
จะเอาเงินไปส่งค่าเทอมของลูกสาวของผมครับ
แต่โรงเรียนที่ลูกแกเรียนไม่ได้ค่าเทอมเยอะขนาดนั้นลูกฉันเคยเรียนอยู่
ลูกผม กำลังจะจบป .6 ผมจะเอาเงินไปส่งเรียน2ภาษาครับ
โรงเรียน2ภาษาแพงมากเลยนะ แกคิดดีแล้วเหรอ
มันเป็นความตั้งใจของลูกอะครับ ผมไม่อยากให้ลูกสาวของผมผิดหวังครับ
ฉันเข้าใจนะ ในฐานะของคนที่มีลูกเหมือนกัน พ่อแม่ก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกแกทำถูกต้องแล้ว แต่แกก็ต้องสอนลูกด้วยนะ ว่าให้ยอมรับความจริง ฉันไม่รู้นะ ว่าแกเลี้ยงลูกยังไง แต่ลูกแกก็ต้องรู้นะ ว่าแกทำงานอะไรเงินไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้น
คือผม
ฉันเข้าใจนะ ว่าเด็กวัยนี้เขาต้องการตามเพื่อนแต่แกก็ไม่ควรที่จะตามใจลูกมากเกินไป อีกอย่างแกควรที่จะสอนลูกด้วยนะว่าให้ยอมรับความผิดหวังให้ได้เข้าใจไหม
หมายความว่าซอไม่ให้ผมเบิกเงินล่วงหน้าอย่างนั้นผมขอกู้ก็ได้ครับ
นี่ แกยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดอีกเหรอหรือแกอยากจะให้ลูกเดินทางผิดฮะ
ผมก็แค่อยากทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุดอะครับ
เฮ้ย แกคิดเหรอว่าสิ่งที่แกคิดอยู่มันถูกต้องแหละ
เจ๊สร้อยมีลูกค้ามาหา
บอกให้เขาเข้ามาเลย ไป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  ไปทำงานของแกนี่ไป
ครับซอ
สวัสดีค่ะคุณบอยเชิญนั่งก่อนสิคะ
ครับสวัสดีครับ
เอ้าไหนสร้อยบอกลูกน้องให้คุณบอยไปรอที่ห้องรับรองไงคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับพอดีว่าผมจะมาดูไซต์งานด้วยว่าไปถึงไหนแล้ว
โอ้ยคุณบอยหน้าไซต์งานอ่ะมันมีแต่ปูนแต่ฝุ่น
ไม่เป็นไรครับคุณสร้อยครับผมเนี่ยเป็นคนลุยๆเลยนะครับ คุณสร้อยครับ ผู้จัดการธนาคารคนนั้นเนี่ยเขามาซื้อโครงการที่บ้านของคุณสร้อยด้วยเหรอครับ
คุณบอยจำผิดคนแล้วล่ะค่ะผู้จัดการธนาคารที่ไหนล่ะคะนั่นลูกน้องสร้อยเองค่ะนู่นไงเขาทำงานอยู่ เดี๋ยวคุณบอยรอสร้อยอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวสร้อยขอไปเอาเอกสารก่อน
ผู้จัดการธนาคารเหรอ ไอคนขี้โกหกเลย เฮ้ย
แกเอาเสื้อฉันไปทำไม
ทำไมคุณไม่แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนออกจากแคมป์คนงานล่ะครับ
ทำไมผมต้องแต่งตัวออกจากแคมป์คนงานด้วยล่ะ
อ๋อ หรือว่าคุณไม่ได้หลอกแค่ลูกของคุณ คุณหลอกเพื่อนร่วมงานของคุณด้วยใช่ไหม
นี่แกพูดอะไร ไปรู้อะไรมา
หมดเวลา เลิกงานจากแคมป์คนงานเนี่ย คุณก็ต้องแปลงโฉม เพื่อมาเป็นผู้จัดการธนาคารแล้วก็ไปรับลูกเนี่ยนะคุณไม่อายคนอื่นบ้างเหรอครับ คุณเป็นแค่คนงานก่อสร้าง เที่ยวไปหลอกคนอื่นแม้กระทั่งลูกของตัวเองเนี่ยนะ ว่าตัวเองเป็นผู้จัดการธนาคาร
พ่อ นี่มันเรื่องจริงเหรอ พ่อโกหกหนูเหรอ
กีตาร์ ไม่ใช่นะลูก
ขนาดนี้แล้วอ่ะแกยังจะโกหกอีกเหรอวะ หนู ดูนี่ลูก ถ้าพ่อของหนูอ่ะเป็นผู้จัดการธนาคารจริง เขาจะไปแบกปูนแบกทรายทำไม
หยุดนะเว้ย
นี่มันหมายความว่าไงคะพ่อ แล้วที่จีต้าบอกหนูมาตลอด ว่าพ่อของจีต้าทำงานที่ธนาคาร
เพื่อนลูกอ่ะ คงไม่ได้โกหกลูกหรอก เพราะพ่อเขาเองอ่ะก็ยังโกหกเขาเลย
กีตาร์ฟังพ่อก่อน กีตาร์ กีตาร์ กีตาร์ครับ ออกมาคุยกับพ่อก่อนดิ กีตาร์ลูกรักของพ่อ พ่อขอโทษนะที่ทำให้ลูกผิดหวัง พ่อก็แค่อยากทำทุกอย่างเพื่อลูก พ่อแค่ไม่อยากให้ลูกรู้สึกขาด อยากให้ทุกอย่างที่ลูกต้องการ แต่พ่อเลือกใช้วิธีผิดไป จนทำให้ลูกรู้สึกผิดหวัง ถ้าพ่อรู้ว่าจะทำให้ลูกเสียใจแบบนี้ พ่อจะไม่ทำเลย
เหม็นกลิ่นปูนกลิ่นทรายจังเลยเว้ย แกยังกล้าจะมาที่นี่อีกเหรอวะ แกไม่กลัวลูกแกอายคนอื่นบ้างเหรอ
ก็เพราะแกไง ที่ทำให้ฉันกับลูกทะเลาะกัน
แกจะมาโทษฉันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย มันเป็นเพราะแกเองไม่ใช่เหรอวะที่โกหกลูกแก แกคงอยากจะให้ลูกแกเรียนโรงเรียนสอนภาษาที่ดีๆใช่ไหมล่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ในฐานะที่เราเป็นพ่อเหมือนกันเนี่ย แล้วลูกฉันกับลูกแกก็เป็นเพื่อนสนิทกัน ฉันจะช่วยให้ลูกแกได้เรียนโรงเรียนสอนภาษาอย่างที่แกต้องการ แกสนใจไหม
แกอย่าล้อเล่นเรื่องนี้นะ
ฉันพูดจริง ฉันจะให้แกกู้เงิน โดยที่ไม่เอาดอกสักบาทเลย แต่แกต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
แกจะให้ฉันทำอะไร
พอดี ฉันไปเดินในไซต์งานของแก แล้วรองเท้าอ่ะ มันก็เปื้อนซะด้วยสิ ทั้งปูนทั้งทรายเต็มเท้าเลย แกเช็ดรองเท้าฉันหน่อยสิ ถ้าแกทำได้ ฉันจะกดโอนเงินตอนนี้เลย
ได้ เดี๋ยวฉันจะไปหากระดาษทิชชู่มาก่อน
เดี๋ยว ฉันว่ากระดาษทิชชู่คงไม่เหมาะหรอก เอาเสื้อของแกนี่แหละ
หยุดนะพ่อ ทำไมพ่อต้องทำถึงขนาดนี้
พ่อก็แค่อยากหาเงิน ส่งให้ลูกไปเรียน ในโรงเรียนที่ลูกต้องการเรียนไงลูก
หนูไม่อยากไปแล้ว หนูอยากเรียนต่อที่เดิม หนูเข้าใจทุกอย่างที่พ่อทำแล้ว หนูรู้ว่าพ่อทำทุกอย่างเพื่อหนู ถ้าหนูรู้ว่าพ่อต้องลำบากขนาดเนี้ย หนูจะไม่ขออะไรจากพ่ออีกเลย ขอบคุณนะคะพ่อ แต่แค่เนี้ยมันก็มากพอแล้ว แค่นี้พ่อก็เก่งมากแล้วค่ะ พ่อเก่งแล้ว พ่อคือฮีโร่ของหนูนะคะ เบล ถึงเราจะเรียนกันคนละที่ แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะ
อืม ฉันเข้าใจแกนะ แล้วก็ขอโทษแทนพ่อฉันด้วยอะ
เบล ลูกจะขอโทษทำไมอ่ะพ่อไม่ทำอะไรผิดสักหน่อย
แน่ใจเหรอคะว่าไม่ผิดอะ หนูเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างนะคะพ่อ
อย่าไปโทษพ่อเลย อาไม่โกรธหรอก
แต่หนูโกรธค่ะ หนูผิดหวังที่พ่อทำแบบนี้
เบลเบลฟังพ่อก่อนลูกเบล
วันนี้พ่อไปยกปูนแบกเสาอ่ะเหงื่อไหลท่วมตัวเหม็นตัวพ่อไปหมดแล้วเนี่ย
ไหนพ่อไม่เห็นจะเหม็นเลย
พ่อลืมถามไป สำหรับม.1 ของลูกอะเรียนเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะ มีเพื่อนใหม่ๆย้ายเข้ามาเต็มเลยค่ะ แล้วครูชมหนูที่หนูสอบเข้าโรงเรียนนี้ได้คะแนนเป็นลำดับหนึ่งเลยนะคะ
โอ้โห ลูกของพ่อเก่งจังเลยทั้งสวยทั้งเรียนเก่งน่ารักมากโอเค
จีต้า
อ้าวหวัดดีเบลฉันคิดถึงเธอจัง วันนี้โรงเรียนใหม่ของเธอเป็นไงบ้างอะ
ก็ยากมากเลยนะ คิดถึงเธอเลยแหละ
อ้าว ว่าแต่ พ่อเธอไม่มารับส่งแล้วเหรอ
ตอนนี้แม่เขามารับฉันเองแล้วล่ะ กลัวว่าเดี๋ยวพ่อจะไปรังแกใครอีก
คือฉันต้องขอโทษแทนสามีของฉันด้วยนะคะ ที่เขาเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ถือโกรธ และก็ไม่โกรธเขาหรอกครับ น้องเบลก็อย่าไปโกรธคุณพ่อด้วยนะ